อืม
ในก้อยนี่จะตากอยู่วะ
อืมพึ่งก่อน
อันนี้เรียบร้อยอ่ะ
เออ เอาละแล้วเก็บส่วนปล่อยมาให้แม่ แม่จะ อ๋อใส่ เอานั่นออกก็ได้อะ เนี่ยมัน ลากห่อไปเลย อืม มีได้เกี่ยวข้าวหง เออได้ออกแล้ว
แม่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุด
เจ้าก็โอ้
ฮะ
เขาได้หมื่นไปจ้ะ
อาได้ลองแฟน
อืม
ก็ลองแฟนนะกะเนาะ
ฮะ นะ
ได้เลขอย่าง
ฮะ
ได้เลข
ได้เลขอย่าง
โอ้อาพอได้อะ
อ๋อได้เลข
อ๋อ
เออเข้าเฮืออาพอได้เนาะอู้
ที่
นะ
กันวันนั้นน่ะ
อืม
ไปอันเอาเตียนโรงเรียนว่าอาลาว่าโอ้อาลาถึงเข้าเฮืออาพอได้
อืม
เจ้าก็ถึงเข้าเฮือมันได้คนเฒ่าเนาะ
มันมีลายเนาะ
ได้แล้วก็จื้อ
อืมนะเนาะ
แล้วก็ ก็มาเขาแต่งเล็กนะเขาก็เดือดทั้งหมด
อืม
ใหญ่ก็บ่มี
อืม
อืมแม่น
แล้วเฮานี่บ่ได้เฮาบ่แต่ง
ที่พี่สายอ่ะ สองเบอร์ได้น้อย
อืม
อายุอาเจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ แล้วก็ห้าห้าอัน
อืม